อึช ก็ขายกล้อง Fuji ฟิล์มนะครับ X A สาม ตัวนี้ ระยะการใช้งานเนี่ย ประมาณสี่ปีกว่าๆได้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ ถ่ายได้ปกติ โฟกัสได้ปกตินะครับ ปรับ F ปรับ Speed Shutter ได้นะ เลนส์ก็ยังคงเปลี่ยนได้อยู่นะครับ อึ๊บ นี่ ข้างในยังใสๆอยู่เลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นรอยเป็นอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เก็บตู้อย่างเดียวเลย ก็เลยเอาออกมาขายนะครับ เห็นตลาดเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ ก็ถ้าใครรับนะครับ ผมเอาแค่ สามพันเก้าร้อย บาทพอนะ สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับเจ้า Fuji X A สาม นะครับ ตัวนี้เอาไป ให้ลูกฝึกถ่ายเล่นก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อไปถ่ายขำๆนะครับ ก็ใช้งานได้โอเคเลยครับ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบ ตัว กล้องให้ดูนะครับว่า ยังนี่ครับยังใช้งานได้ปกติ นะครับ ตัวกล้องยังคงใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ถ่ายรูปได้ปกติ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปเทสให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงทักมาคุยกันได้ใน inbox Facebook นะครับ การใช้งานยังใช้งานได้ปกตินะครับ สิ่งที่มีให้ไม่มีกล่องแล้วนะครับ มีแค่ตัวสายแล้วก็ตัวกล้องตัวเลนส์นะครับ ส่วนเมมเนี่ยเดี๋ยวผมแถมให้ไปเลยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็แบตก็ยังคงมีอยู่นะครับ เป็นแบตแท้เนาะ แบตแท้นะครับ ส่วนวิธีชาร์จก็ใช้สายชาร์จ หัว micro ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ทักมาคุยกันได้ครับใน inbox Facebook ครับผม